วาดตาก่อนนะครับ
อันนั้นเหยี่ยวนะฮะ
ไม่ใช่เหี่ยวครับ อ่านี่โครงมาแล้วครับอุ้ยมีงาด้วยครับ
โห
ไอ้โตมีงาด้วยเหรอครับ
โอ้ยช้างช้าง
อ๋อเป็นช้างนะครับเป็นช้าง
ผมชอบผมชอบคนที่เป็นเป็น artist แค่แค่ stroke อะไรนิดนึงมันก็สวยหมดเลยทำอะไรก็สวยไปหมดเลย
เนาะ จริง หนักเบาอะไรนี่มันโหมันถูกไปหมดเลย
โอ้มีขาด้วยครับเห็นขาช้างโอ้โตดุดุเหมือนกันนะครับ
อุ้ยช้างเล่นเปียโนอ่
อุ้ย
เอ
โอ
ะ
อโอ้ยไม่ใช่ช้างเล่นเปียโน
้เขามุ่งมั่นอยู่ฮะเพราะว่าเขากำลังบรรเลงเพลงครับ
โอ้ย
น่ารักว่า
น่ารักมากเลยพี่ขอบคุณครับ
โอ้
ว้าวสุดยอด
โห signature เป็นช้างด้วย
สุดยอดพี่ ผมเอาไปใส่กรอบไว้ในห้องอัด
แล้วก็มีโตลงไปในนั้นด้วย
โอ้
โอ้สุดยอดพี่
โอ้นี่คือ
โอ
โอ้ศิลปินน่าสนใจมากครับคือว่า
้
ครับ
ยังคงเอกลักษณ์ของการสื่อสารครับผ่านช้างครับโดยที่วาดภาพโตมาเป็น ช้างบรรเลงเปียโนครับภาพนี้เป็นของโตครับ
ขอบคุณครับ
เพชรครับรบกวนส่งมอบให้พี่โตหน่อยครับ
ขอบคุณครับ
โอ้
เพชร
สวยงามมาก
ขอบคุณครับพี่เพชร ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
โอ้โห ยิ่งอยู่ดูใกล้
พี่งานแล้วช้างกำลังบรรเลงเปียโนครับ คืออยากจะรู้ครับว่าเพชรเขามองครูเงาะยังไงผ่านงานเขาครับ
ๆ
เริ่มจากตาเหมือนกันนะครับ
อุ๊ย มีขนต
เฮ้ย
โอ้ยตาหวานกว่าโตนะครับ
า ช้าง
ครูเงาะตาหวานกว่า
อืม
ตาหวาน
โต
เสือ
ไม่ใช่เสือหรอกครับพี่
ช้างสิช้างสิ
ช้างครับ
signature เขาช้างน่ะเราน่ะ
อ๋อเหรอ
โอ้ตาหวานเลยอ่ะ
โอ้ยหวานเลยอ่ะอุ้ย
โอ้ย
เออ
มีงา
เหมือนน้องนั่นนะที่เป็นการ์ตูนอ่ะ
ชบาแก้วอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
โอ้
อ๋อคุณครู
ใช่ครูเงาะซะด้วย
คุณครู
ครูกำลังอ่านหนังสือหรือสอนหนังสืออย่างไรอย่างหนึ่งอยู่ครับ
อ่า
ชอบคิ้วอ่ะชอบชอบขนตา
ชอบขนตา
แต่ชอบที่ศิลปินสามารถนำเอาจุดเด่นของศิลปินนะครับ ถ่ายทอดออกมาได้ก็คือการวาด
อู้
โอ้โ
ภาพช้างนะครับ
สวยมากเลยอ่ะ
ห
เดี๋ยวศิลปินกำลังจะเซ็นชื่อที่ภาพครับ ภาพนี้มอบให้กับครูเงาะนะครับ เชิญเลยครับ
เย้ ขอบคุณมากนะคะ อ๋อ
ครูเงาะอวดท่านผู้ชมหน่อยครับ
โอ้โห
ช้างคนดี